รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Below the Tides ก็เป็นเอ่อเอ่อ organization ที่ช่วยดูแลปกป้องเอ่มทะเล สัตว์ทะเล พวกปะการัง ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้ำรวมไปถึงเอ่มแม่น้ำคลองเอ่อทั่วประเทศไทยครับ แล้วก็เราก็พยายามช่วยเอ่มทำโปรเจกต์ต่างๆ แบบ focusing on different areas อย่างเช่นแบบปลูกป่าโกงกาง เลี้ยงเต่าทะเล ดูเรื่องปะการัง ดูเรื่องพะยูนอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ Below the Tides นะครับก็มีโครงการหลายอันอยู่ครับ ที่มีเออจบไปแล้วหมายถึงเราถึงเราถึงเป้าหมายเงินของเราแล้วครับ ก็คือเอ่ออิ่มท้องน้องเต่าปลาปลายูนย่ากับอยู่ยงคงพายูนครับ แล้วก็อันที่กำลังเอ่อทำอยู่ตอนนี้ก็มีเรื่องเอ่อ Net Zero นะอัมพวาครับ ที่กำลังทำต่อเนื่องอยู่ครับ แล้วก็ปลูกปลูกเอ่อป่าชายเลนครับ ซึ่งเราทำมาประมาณ สี่ ซีรีส์แล้วครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ สี่ ที่เราจะชวนคนออกมาช่วยกันเอ่อปลูกป่าโกงกางครับ
ก็พี่ชายหนูชอบสัตว์อยู่แล้ว แล้วหนูก็ทำตามมาตลอดค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าจุดที่หนูเริ่มสนใจจริง ๆ ก็คือตอนที่ได้ไป scuba diving แล้วก็ได้เห็นว่าทะเลมันสวยขนาดไหนค่ะ แล้วตอนที่ได้เจอเต่าหนูรู้สึกแบบว่ามีความสุขมากค่ะ หนูอยากช่วยกับการเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของมันค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูกับพี่ชายหนูได้รับเหมือน acknowledgement จากคนอื่นแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรดีต่อสังคมค่ะ คิดว่าเราได้โชว์ว่าเราเป็นคนที่พยายามทำสิ่งที่ดีต่อสังคมนะคะ ไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมของเรา แต่ก็การส่ง positive impact ให้ทุกคนในสังคมเหมือนกันค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน
สนับสนุนรายการโดย ดินดีต้นดีชีวิตดีล้านเปอร์เซ็นต์ดินดีต้นดีเป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืช ไม่มีสารเคมี ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ฉีดได้ทั้งดินต้นและใบ ดินดีต้นดีสูตรแก้ดิน จุลินทรีย์ธรรมชาติ ปรับสภาพดิน เร่งราก ลดข้าวดีดข้าวเด้ง ย่อยสลายตอซัง สร้างสมดุลและล้างสารพิษในดิน
รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองกับกิจกรรมของสองเยาวชนคนเก่ง น้องอินอริณชย์ทองแตง และน้องเอมอาริสาทองแตง จากโรงเรียนนานาชาติทรูบุรี ผู้ก่อตั้งโครงการ Below the Tides กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สนุกสนานแค่ไหน เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็คือเอ่อ Below the Tides ก็เป็นเอ่อเอ่อ organization ที่ช่วยดูแลปกป้องเอ่อทะเลสัตว์ทะเล พวกปะการัง ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้ำหมายถึงรวมรวมรวมไปถึงเอ่อแม่น้ำคลองทั่วประเทศไทยครับ แล้วก็เราก็พยายามช่วยเอ่อ ทำโปรเจกต์ต่างๆ แบบ focusing on different areas อย่างเช่นแบบปลูกป่าโกงกาง เลี้ยงเต่าทะเล ดูเรื่องปะการัง ดูเรื่องพะยูนอย่างเงี้ยครับ เครื่องหมายรักทะเลยิ่งชีพนะครับ หรือ Gold Conservationist เอ่อ Award ผมรู้สึกว่ามันเป็น award ที่ prestigious มากครับ แบบมีความสุขมากที่ได้รับ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายว่าว่าเออผลงานของของเราไม่ใช่ไม่ใช่แค่เออ for show มันจะได้โชว์ว่าเหมือนว่า what we did pay off อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเอ่อ a good a good goal to set ถ้าเกิดว่าอยู่กำลังเริ่มทำอะไรใหม่เกี่ยวกับเรื่องทะเลครับ International Economics Olympiad นะครับ มันเป็นรางวัลจากการแข่งเอิ่มเศรษฐศาสตร์ครับ ที่ผมเออสมัครแข่งของประเทศฮ่องกงครับ แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้เพื่อสนับสนุนประเทศไทยครับในในการแข่งเศรษฐศาสตร์ของประเทศที่ประเทศกรีซครับ รางวัลนี้ก็จะมอบให้กับคนที่สอบผ่านเข้ารอบครับ เข้ารอบของ การแข่งเศรษฐศาสตร์ครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วในทีมควรมี ห้า คนครับ แต่ของสำหรับของประเทศไทยมีมี สี่ คนครับ สี่คนนี้ก็จะเป็นคนที่เอิ่มสอบผ่าสอบผ่านเกณฑ์ครับ แล้วโดนคัดเลือกมาเป็นเอ่อคนที่สสนับสนุนประเทศไทยครับเออเหมือนที่ผมพูดไปนะครับเอ่อ International Economics Olympiad การเอ่อแข่งขันต่อไปก็คือที่ Athens Greece ครับเอิ่มไปแข่งกับประเทศเออเอเชียครับ หมดเลยคือเอ่อไทยเวียดนามเอ่อจีนอย่างเงี้ยครับ แข่งเป็นเอ่อ เป็นคน representative ของ เอ่อคนละประเทศมาแข่งกันว่าใคร Economics Award ได้สูงสูงกว่าครับ รางวัลเยาวชนดีเด่นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ดีต่อเยาวชนมากครับ มันจะมันจะเป็นเอ่อ inspiration กับ motivation ให้เอิ่มเยาวชนหลายคนมาลุกลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ ให้ให้กับเอ่อประเทศชาติของเรานะครับ แล้วก็ มันเป็นเอ่อ pillar ให้กับคนที่ไม่มีเป้าหมายในเอ่อในอายุยังยังน้อยอยู่นะครับว่า เอิ่มจริง ๆ แล้วอยากทำอะไรและอยากได้อะไรจากสิ่งที่เราทำครับเอ่อรางวัลเยาวชนดีเด่นนะครับ ผมก็คิดว่าจากที่ผมเห็นนะครับ ก็จะ มอบให้กับเด็กที่ เอิ่มเรียนเก่งมากๆครับ แล้วก็ แล้วก็ได้การเชิดชูจากโรงเรียนของเขาครับ แล้วก็เอิ่มรางวัลอันหนึงก็คือทำทำพวกโครงการทำโปรเจกต์ต่างๆ ที่ที่ทำให้เอิ่มที่ช่วยประเทศเราครับ แล้วก็สร้างเอ่อชื่อเสียงให้ประเทศเราเออประเทศไทยครับ ความรู้สึกของผมที่ได้รับรางวัล เยาวชนประกายเพชรในปี หกสิบแปด นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเหมือนกันครับ มันเป็นมันเป็น award ที่ prestigious มาก very honored to To be be awarded this แล้วก็ผมก็คิดว่ามันเป็น symbol ที่ดีให้กับเยาวชนหลาย ๆ คนครับ แบบจะได้เป็นเป้าหมายที่ให้เขาทำทำสิ่งดี ๆ ให้กับประเทศเราครับ รางวัลนี้ก็มอบให้กับเอ่อเยาวชนที่ที่เด่นครับ มีทำทำสิ่งดี ๆ ให้กับประเทศเอ่มเก่งในแง่หนึ่งแล้วก็จากที่ผมเห็นก็เป็นเอ่อรางวัลที่เรียกว่าอะไรคัดเลือกมาอย่างดีครับสำหรับผมนะครับผมได้รางวัลนี้เพราะว่าเอ่อ Below the Tides ครับที่เอ่อโครงการต่างๆ ที่เราตั้งขึ้นมาครับ อย่างเช่นแบบเอ่ออิ่มท้องน้องเต่าประปายูนย่าเอ่ออยู่ยงคงพยูนครับ มันก็คือโปรเจกต์ต่างๆ ที่ช่วยทำให้ประเทศไทยเอ่อเจริญนะครับ แล้วก็ช่วยเอ่อปกป้องเอ่อธรรมชาติของประเทศเราปกป้องเอ่อทะเลของประเทศเราครับ ตอนนี้ Below the Tides นะครับก็มีโครงการหลายอันอยู่ครับ ตอนนี้ก็เราที่ที่ที่มีเอ่อจบไปแล้วก็มีไม่ใช่ไม่ใช่จบหมายถึงเราถึงเราถึงเป้าหมายเงินของเราแล้วครับ ก็คือเอ่ออิ่มท้องน้องเต่าประปายูนย่ากับอยู่ยงคงพยูนครับ แล้วก็อันที่กำลังเอ่อทำอยู่ตอนนี้ก็มีเรื่องเอ่อ Net Zero นะอัมพวาครับ ที่กำลังทำต่อเนื่องอยู่ครับ แล้วก็ปลูกปลูกเอ่อป่าชายเลนครับ ซึ่งเราทำมาประมาณ สี่ ซีรีส์แล้วครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ สี่ ที่เราจะชวนคนออกมาช่วยกันเอ่อปลูกป่าโกงกางครับ
ก็พี่ชายหนูชอบสัตว์อยู่แล้ว แล้วหนูก็ทำตามมาตลอดค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าจุดที่หนูเริ่มสนใจจริง ๆ ก็คือตอนที่ได้ไป scuba diving แล้วก็ได้เห็นว่าทะเลมันสวยขนาดไหนค่ะ แล้วตอนที่ได้เจอเต่าหนูรู้สึกแบบว่ามีความสุขมากค่ะ เลย หนูอยากช่วยกับการเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของมันค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะได้เห็นว่าเราสามารถช่วยเต่าพวกนี้มา เพราะว่ามันก็เคยไม่สบายมาก่อนหน้านี้ แล้วตอนที่ได้เห็นว่าน้องเขาแข็งแรงและสุขภาพดี มันก็ทำให้เรารู้สึกปลื้มใจค่ะ ก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันก็สามารถจะไม่สบายอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่เขาก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว เพราะเราก็ช่วยไม่ได้แล้ว เรา มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะทำให้น้องเขาได้เหมือนแบบป้อนอาหารกับมือทุกวันนะคะ คือเขาต้องเผชิญกับชีวิตของเขาเองค่ะ แล้วก็อยากทำเอ่อเหมือนกันนะคะสำหรับพยูน แล้วอยากทำเอ่ออิ่มท้องน้องเต่าซีซั่นสองเหมือนกันค่ะ จะได้เราช่วยอัตราการรอดชีวิตของเต่ามากขึ้นค่ะ หนูรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ แต่หนูก็รู้สึกกดดันนิดนึงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็ต้องเอาโปรเจกต์ออกมาที่จะดีเท่าอิ่มท้องน้องเต่าค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูกับพี่ชายหนูได้รับเหมือน acknowledgement จากคนอื่นแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรดีต่อสังคมค่ะ คิดว่า เราได้โชว์ว่าเราเป็นคนที่พยายามทำสิ่งที่ดีต่อสังคมนะคะ ไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมของเรา แต่ก็การส่ง positive impact ให้ทุกคนในสังคมเหมือนกันค่ะ รางวัลประกายเพชรเป็นรางวัลที่หนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ เพราะว่าเหมือนมันเป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เราสามารถทำให้คนอื่นเห็นว่าเป็นเด็กเราก็ทำทุกอย่างได้ค่ะ ก็เยาวชนประกายเพชรเป็นรางวัลที่มอบสำหรับเอ่อเด็กๆที่ทำสิ่งดีต่อสังคมของเมืองไทยค่ะเอ่อมีอย่างหนึ่งก็คือมันมี category อันหนึ่งอะค่ะที่ไม่มีใครเขาสามารถเอ่อได้รับแต้มพอที่จะได้เลยหนูหวังว่าอีกสองปีหนูจะเป็นคนที่ได้รางวัลนั้นได้ค่ะ ก็นอกจากอิ่มท้องน้องเต่าปะปลายูนย่าแล้วก็อยู่ยงคงพยูน ตอนนี้เราจะมีโครงการใหม่ชื่อว่าลาละนะมะมูลเอยก็คือ Silent Invasion ค่ะ เกี่ยวเรื่องพลาสติก แล้วก็เรื่องสุขภาพของทุกคนค่ะ คืออยากให้ทุกคนรู้ถึงความอันตรายของพลาสติกค่ะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมีปลูกป่าโกงกางเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนขยันปลูกป่าไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ค่อยๆลดลง แล้วการที่ปลูกต้นไม้เราก็สามารถลด carbon footprint ของเราเหมือนกันค่ะ แล้วแถมมันก็ทำบุญเหมือนกันค่ะ เลยอยากให้ทุกคนร่วมมือกันมาทำนะคะ Below the Tides across all social media platforms YouTube Instagram Facebook TikTok กำลังมาอยู่ค่ะ หรือว่า search บน Safari below the tides dot com ก็ได้ค่ะ
เราอยากมาชวนเพื่อนๆกับเอิ่มน้องพี่ๆน้องๆมามาช่วยเอ่อดูแลสิ่งแวดล้อมเหมือนเรานะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะ
ฟ้าที่ครามสดใส
ดินเสีย ดินกระด้าง เชื้อราจากดิน ดินเสื่อมสภาพ ทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผล ชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อน ทุกปัญหามีทางออก ด้วยดินดีต้นดี ดินดีต้นดีสูตรแก้ดิน เน้นการปรับสภาพดิน โดยเฉพาะช่วยฟื้นฟูดิน หนึ่งขวดผสมน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ฉีดพ่นลงดินทุกๆ สิบห้า วัน ซ่อมดิน บำรุงดิน ดินมีปัญหา ต้องดินดีต้นดี สูตรแก้ดิน
ดินดีต้นดีนี่ครับเราก็จะทดลองผลผลิตข้าวเราจะได้ผลดี
ปัญหาดินแห้งดินแข็ง ใช้ดินดีต้นดี สูตรแก้ดิน ผมใช้มาแล้ว ดีจริงครับ
ดินดีต้นดีสูตร A และ B เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืช ไม่มีสารเคมี ใช้ได้กับพืชผักไม้ผล และพืชไร่ ฉีดได้ทั้งดิน ต้นและใบ ทำให้พืชแข็งแรงเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ใช้ดินดีต้นดี สูตร เอ บี ร่วมกันอัตราหนึ่งต่อหนึ่งส่วน ช่วยในการเร่งดอกออกผล โปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อดินดีต้นดีสูตร A และสูตร B ขนาด หนึ่ง ลิตร สอง ขวด แถมฟรี ดินดีต้นดีสูตรแก้ดินอีก สอง ขวด พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า
ดินดีต้นดีนี่ครับเราก็จะทดลองผลผลิตข้าวเราจะได้ผลดี
ต้นทุนมันมันลดแต่ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้นน้ำหนักของลูกต่อลูกเอามาเทียบกันอ่ะมันจะหนักกว่ากันเลย
โปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อดินดีต้นดีสูตร A และสูตร B ขนาด หนึ่ง ลิตร สอง ขวด แถมฟรี ดินดีต้นดีสูตรแก้ดินอีก สอง ขวด พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด